ต้อนรับน้องที่เพิ่งเชื่อนะครับอยากจะมีประสบการณ์ในพระเจ้าเนาะ อยากจะมีอัศจรรย์อัศจรรย์เนาะใช่ไหมครับพระเจ้าทำได้ถ้าเราเชื่อนะครับมาด้วยใจแสวงหาเนาะ ได้ครับโอเคได้ครับสวัสดีพี่แจ๋วนะครับ ที่ออสเตรียเนาะสวัสดีครับ <laughs> ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวเรานั่นกันใน วันนี้แบ่งปันสั้นๆเลยนะครับ ใครในชีวิตนะครับก่อนมาเป็นคริสเตียนนะครับเคยถูกรางวัลเลยบ้างฮะ ได้เคยได้มากสุดเท่าไหร่ฮะมากสุดที่ได้ 80,000 โอ้โห 5-4 ใบครับแล้วซีเคยได้รางวัลอะไรบ้างครับ 10,000อ๋อโอเคนะครับ มีใครเคยถูก ผมว่าทุกคนเคยถูกนะถูกกิน นะครับ ถูกกินเลขท้าย3ตัวอะไรอย่างเงี้ยผมไม่สนับสนุนเราคริสเตียนเราไม่สนับสนุนการเร่งร้อนร่ำรวยนะครับ มีใครเคยมีประสบการณ์อยู่ดีก็ได้เงินมาไหมฮะ อ๋อละฮะดีใจได้มากสุดเท่าไหร่กันนะฮะ 5,000 เท่าไหร่นะ 50,000โอ้นะครับ <coughs> ครับ โอ้ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ผมก็เคยมีประสบการณ์นะครับอยู่ดีนะครับมีออเดอร์เข้ามาช่วงงานที่ในหลวงสวรรคตนะครับ4วันได้มาหลายล้านเลยครับ5 ล้านกว่าบาท พระเจ้าอวยพรมากนะครับก็ วันนี้คืออยู่ดีพระเจ้าก็อวยพรเข้ามานะครับรับสายไม่ทันเลยต้องเอามือถือเสียบไปใต้น่องนะครับเพราะว่าไม่อยากรับแล้วรับไม่ได้แล้วนะครับเหมือนกับโอนมา 30,000 50,000 โอนมาโอนรัวเลยนะครับประหลาดใจนะครับ ใน โคโลสีนะครับบทที่3เห็นหน้าตาทุกคนดูแช่มชื่นขึ้นมาทันทีนะนึกถึง สิ่งที่เราไม่เล่นแล้วนะครับคือเล่นหวยอย่างนี้นะครับ ไปเล่นสลากออมสินแทน นะครับโอเคเอเมนก็พระคัมภีร์พูดตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่16นะครับจงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ด้วยปัญญาทั้งสิ้นจงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยเพลงสดุดีเพลงสรรเสริญนมัสการจิตวิญญาณจงร้องเพลงด้วยพระคุณจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับอาจจะไม่ได้มองแนวนี้เพราะเป็นกล้องตรงนี้นะอัดไปด้วยครับคำนี้นะครับมีคำหนึ่งในภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่าจงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่นะครับ ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ในภาษาเดิมนะครับแปลว่าให้พระวจนะพระเจ้านี้นะครับอยู่ในตัวท่านนะครับแล้วใช้คำว่า richly นะครับ ใช้คำว่า richly นะครับก็คือว่า ในภาษากรีกใช้คำว่า pros สักอย่างนะฮะ P L O U S I O S เดี๋ยวผมจะไปเรียนภาษากรีกนะจะได้พูดตรงๆนะครับ เป็นภาษาที่เก่าแก่มากเลยนะครับแปลว่าไงครับถ้าท่านทำอะไรบางอย่างเหมือนที่พี่บอกตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมครับจิตวิญญาณท่านนี่นะครับจะรวยแบบไม่น่าเชื่อ รวยแบบสุดขีด รวยอย่างยิ่งใหญ่ ในภาษาเดิมคำนี้นะครับเป็นคำที่แสดงถึงว่าท่านจะมีความบริบูรณ์หรือว่าท่านจะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งขึ้นมาในฝ่ายจิตวิญญาณอย่างมากมาย นะครับคำนี้เป็นคำที่พูดชัดเจนว่าอยู่ดีก็รวยขึ้นมามีหลายคนนะครับที่ชีวิตเคยยากลำบากในชีวิตนะครับปากกัด เท้าถีบนะครับในสุภาพนิดนึงปากกัดเท้าถีบนะครับทำงานก็เยอะทำงานบางคนนะครับไม่เคยมีความสุขไม่เคยไปต่างประเทศเลยไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยนี่นะครับหรือว่าอาจจะอยากมีความสุขอะไรหลายๆแบบนะครับอยู่ในสถานการณ์ของการพยายามขยันขันแข็งเพื่อจะมีเงินทองแต่ก็ไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เขา เคยชินกับความยากจนนะครับ โมเมนต์ที่อยู่ดีเขาคงอยากอยู่ดีอยากจะรวยขึ้นมาอยากอยู่ดีอยากมีเงินถูกหวย3ล้าน5ล้านนะครับ นั่งฝันเป็นอากาศอยู่บนหัวก็ยังดีกว่าไม่มีเลยก็เลยซื้อหวยนะครับ10บาท20บาท50บาท100ก็มีลุ้นเผื่อจะได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นภาพใครๆก็อยากรวยแบบกระทันหันใครๆก็อยากจะมั่งคั่งบริบูรณ์รวยแบบไม่น่าเชื่อรวยแบบสุดขีดรวยอย่างยิ่งใหญ่ พระคัมภีร์ตอนนี้ให้ คำสัญญาตอนหนึ่งบอกว่าถ้าท่านทำบางอย่างในตอนนี้นะครับ จิตวิญญาณท่านนี้นะครับจะ ร่ำรวยขึ้นมา เป็น billionaire ขึ้นมาแล้วแน่นอนครับจิตวิญญาณร่ำรวยมันส่งผลถึงทางกายภาพแน่นอนนะครับ ตอนที่อิสราเอลดำเนินชีวิตกับพระเจ้าที่ดีนะครับไม่มีครั้งไหนเลยนะครับที่ชีวิตไม่โอเคที่มันจะไม่มีผลฝ่ายวิญญาณตามมาด้วยดาวิดรักพระเจ้ามากนะครับถ้าใครไปดูตอนที่ดาวิดนะครับเอาเงินส่งให้กับซาโลมอนในการสร้างพระวิหารนั้นท่านจะตกใจว่าหลายหมื่นล้านบาท จิตวิญญาณนั้นสอดคล้องกับเรื่องของฝ่ายกายภาพเสมอหมายว่าไงครับฟังดีนะครับ ถ้า ประเทศไหนหรือว่าคนกลุ่มไหนนี่นะครับที่ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ดีกับพระเจ้านี่นะครับมันจะส่งผลกระทบในฝ่ายวิญญาณด้วย ชีวิตเต็มไปด้วยความบาป จิตวิญญาณไม่ดีนี่นะครับ ก็จะนำมาซึ่งความยากจนยากแค้นในชีวิตด้วยนะครับ หมายความว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่มันสอดคล้องกันนะครับหมายความว่าไงครับ เป็นเรื่องฟังดีนะครับถ้าอยากจะปลดปล่อยทางด้านฝ่าย เวลาเราชีวิตเรานะครับจิตวิญญาณเราแย่นะครับไหว้รูปเคารพเคยไหว้รูปเคารพมาไม่รู้ลุงตุงนางเลยนะครับวัดพระอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ครับ มันส่งผลกับฝ่ายวิญญาณด้วยจริงๆนะครับที่มันทำให้จิตวิญญาณเราเนี่ยมันไม่เติบโตนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเราจิตวิญญาณเราไม่ abundant เนี่ยนะครับมันก็ส่งผลออกมาในภาพกายภาพด้วยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้สัญญาว่าเราจะร่ำรวยแบบสุดขีด เราจะร่ำรวยแบบ หาที่เปรียบไม่ได้ ถ้าเราทำสิ่งหนึ่งนะครับจงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่าน หมายว่ายังไงครับ มีบางที่ที่พระวจนะพระเจ้าอยู่ไม่ได้ มีบางครั้งที่พระวจนะพระเจ้านะครับไม่สามารถอยู่ในชีวิตของท่านเหมือนเป็นบ้านได้ พระคัมภีร์บอกว่านะครับถ้าท่านต้อนรับพระวจนะพระเจ้าอย่างอบอุ่นนะครับให้ดำรงอยู่ในตัวท่าน ท่านเวลคัมคำสอนที่มาจากพระเจ้านะครับให้อยู่ดำรงอยู่ในตัวท่าน พระวจนะพระเจ้านะครับจะผลิต ความ richly นะครับผลิตความร่ำรวยในฝ่ายวิญญาณขึ้นมาในชีวิตของท่าน ความร่ำรวยในฝ่ายวิญญาณนะครับท่านอาจจะคาดหวังว่าผมจะมาสอนอะไรแปลกๆเช่น อ๋อมาเชื่อพระเจ้าเหรอทำอดอาหารอธิษฐาน3วันแล้วอยู่ดีท่านก็จะปังท่านก็จะรวยไม่มีหรอกครับ คำสอนนี้เป็นคำสอนโกหกทั้งสิ้นไม่มีหรอกครับ พระคัมภีร์บอกว่าท่านต้องยอมให้พระวจนะพระเจ้านะครับอยู่บนตัวท่าน ทำไมรู้ไหมครับพระคัมภีร์ให้ภาพของพระวจนะพระเจ้านี้นะครับเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับการถ่ายผ่องถ่ายอวัยวะ เวลาถ่ายเอาอวัยวะใหม่นะครับที่เป็นประโยชน์กับท่านเช่นไตท่านพังนะครับชีวิตท่านพังไตท่านพังท่านจำเป็นต้องได้ไตใหม่จากผู้บริจาคมานี่นะครับ ไตใหม่เวลาเข้ามานี่นะครับมันจะมีความขัดแย้งในเรื่องของ ไตใหม่มันใส่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ฮะ มันมีความพยายามที่จะขัดแย้งกับร่างกายเดิมตลอดเวลา วิธีการต้องกินยาลดภูมิเพื่อจะทำให้สุดท้ายนะครับไตเนี่ยมันไม่ออกไปสามารถอยู่ได้กับร่างกายเดิมโดยธรรมชาตินี้นะครับอะไรที่เป็นคำสอนของพระเจ้าพระเจ้านี้นะครับท่านอาจจะไม่ได้โดนเรียนรู้หรือว่าได้ถูกสอนมาในเส้นทางของการที่เป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กนี้นะครับมันขัดแย้งกับพฤติกรรมหรือนิสัยที่ท่านถูกฝึกเลี้ยงมาเช่น ยังไงครับพระเจ้าสอนให้ถวาย10 ลดนะครับมันยากมากเลย10 ลดนี่มากกว่าดอกเบี้ยนะครับแล้วพระคัมภีร์สอนบอกว่าถ้าเราสัตย์ซื่อในการให้พระเจ้าคุ้มครองเรานี่นะครับเรา มาให้มา10ให้เงินเป็น1เหมือนผมให้ลูกผม10 บาท ผมให้พระเจ้าบาทหนึ่งนะครับพระเจ้าสัญญาพระเจ้าจะดูแลทุกเรื่องในชีวิตแต่ในความเป็นจริงนี่นะครับพระวจนะพระเจ้าเรื่องนี้บางคนอยู่ที่บ้านท่านไม่ได้เลย เออาก็จะออกเออาก็จะไม่ทำเออาก็จะไปทำอีกแบบหนึ่งพระวจนะพระเจ้าเรื่องนี้อยู่ในชีวิตของท่านไม่ได้เลย บางเรื่องนี้นะครับ พระเจ้าสอนให้ท่านเป็นคนที่เชื่อฟังนะครับถึงเวลานะครับเออาเออานะครับท่านก็ทำตามใจตัวเองตลอด ถ้าสมมติบางผมเคยเจอคนบางคนนี่นะครับมาถามผมว่าคบกับคนที่ไม่เชื่อได้ไหมนะครับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าได้ไหมนะครับ เชื่อไหมครับว่าเขาไปถามมาหลายคนมากเลยว่าเขาจะทำได้ไหมทั้งที่เขารู้ในใจอยู่แล้วว่าเขาทำไม่ได้ นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นพระวจนะพระเจ้าที่มันอยู่ในชีวิตท่านไม่ได้ไงมันก็เลยพระวจนะพระเจ้าก็เลยไม่สามารถผลิตความบริบูรณ์ในฝ่ายวิญญาณในชีวิตของท่านได้ไม่มีเวลา feel free อยู่ในพื้นที่ในสวนที่บ้านของท่านก็เลยไม่สามารถจะผลิตอะไรดีๆขึ้นมาในชีวิตของท่านได้ ท่านนั้นท่านจะไล่พระวจนะพระเจ้าไปจากชีวิตของท่านบางเรื่องนี่ welcome มากเลยโดยเฉพาะเรื่องการมาสามัคคีธรรมมากลุ่มแคร์จะ มาสนุกสนานกับเพื่อนๆมาเจอเพื่อนนี่ท่าน welcome พระวจนะพระเจ้ามากเลยแต่ถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญบางเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งกับวิถีเก่าของท่านนี่นะครับท่านไม่เคยให้พระวจนะพระเจ้าอยู่ในบ้านของท่านได้เลยบ้านมันร้อนไปหมดเลยพระวจนะพระเจ้าอยู่ไม่ได้เลยบางเรื่องท่านอาจจะ welcome บางเรื่องฟังดีนะครับคนที่ไม่เชื่อฟังบางเรื่องก็คือไม่เชื่อฟังทุกเรื่อง เพราะท่านเชื่อเฉพาะเรื่องที่ท่านสบายใจ พี่น้องเข้าใจไหมฮะ แล้วผมสังเกตนะครับคนที่เป็นคริสเตียนนะครับและอยู่ในโบสถ์นะครับแล้วเป็นคนที่เชื่อง่ายๆเชื่อฟังง่ายๆนะครับไม่ใช่เป็นแอบคนเก่งนี่นะครับพระเจ้ากดจนบี้แบนติดพื้นเลยนะครับ คนเก่งที่เย่อหยิ่งนี่นะครับผมไม่เคยเห็นใครเจริญสักคน พี่น้องเข้าใจไหมครับเก่งศักยภาพเยอะสุดท้ายนะครับพระเจ้าในข้ามหัวไปไกลเลยครับกลายเป็นอันดับโหลในท้ายสุดเพราะว่าทำตามใจตัวเองไม่เคยเชื่อฟังพระเจ้าไม่เคยให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านได้เลย พี่น้องเอเมนไหมครับท่านต้องเป็นคนที่เชื่อฟังง่ายๆกับพระเจ้านะครับอะไรที่พระวิญญาณสั่งอะไรที่พระเจ้าสั่ง พี่น้องต้องให้พระวจนะดำรงอยู่ในตัวท่านถ้าท่าน warm welcome พระวจนะพระเจ้าอบอุ่นนะครับพระวจนะพระเจ้าจะผลิตความมั่งคั่งในฝ่ายวิญญาณขึ้นมาในจิตวิญญาณของท่านพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าอย่างบริบูรณ์ด้วยปัญญาทั้งสิ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับจะเตือนสั่งสอนเตือนสติกันด้วยเพลงสดุดีสรรเสริญเพลงจิตวิญญาณร้องเพลงคนที่สบายใจคนที่มั่งคั่งคนที่ร่ำรวยเขาทำอะไรเขาร้องเพลงไง เอะอะก็ไปร้องคาราโอเกะ เอะอะก็ไปร้องด้วยเพลงสดุดีเช่นสมมุติเราเป็นคนที่มั่งคั่งฝ่ายวิญญาณเราเจอใครนะ เป็นยังไงบ้างเธอ ทักทายกันด้วยเพลงสดุดีไทเกอร์สบายดีไหมอย่างนี้นะฮะไปเจอพี่คิมก็ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้น ส้มตำปูส้มตำปู เหมือนประมาณว่าอะไรนะฮะ เหมือนกับไอ้ Song of Sound of Music อะเต้นไปล่าเริงไปอยู่ในโบสถ์นะครับส้มตำปูส้มตำปู คิมตำไหนคิมตำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือไปเจอเจมส์นี่นะครับโอจะซื้อกาแฟทีนึงนะครับ คาปูชิโน่ โอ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  เจมส์ก็งงว่าสรุปจะเอาอะไรเอาคาปูชิโน่อะไรกว่าจะร้องจบเมนูนี้ไม่ต้องกินพอดีนะครับ หมายว่าพอเวลาท่านเต็มไปด้วยความมั่งคั่งฝ่ายวิญญาณนะครับหน้าท่านจะไม่เหี่ยวพี่น้องฟังดีนะครับเวลาท่านหน้าท่านจะไม่ต้องอาศัยครีม มันจะตึง ตึงมาก มันจะถูกตึงโบท็อกก็ทำอะไรท่านไม่ได้ มันจะมีความเปล่งออกมามันจะตึงออกมาเพราะจิตวิญญาณมันโอเคหน้าตาท่านมันก็จะชื่นบานไปด้วยถ้าท่านเป็น walking dead นะครับหน้าตาเหมือนคนจะตายนี่นะครับหรือว่าท่านรู้สึกเศร้าใจตลอดเวลานะครับ ข้างในอ่ะมันเต็มไปด้วยความยากจนฝ่ายวิญญาณ เพราะบางเรื่องท่านไม่เคยให้พระวจนะพระเจ้ามาอยู่ในบ้านท่านแบบดีๆท่านไม่เคยเวลคัมพระองค์เชิญครับ เรื่องอะไรนะฮะเช่นอะไรนะฮะพระเจ้ามาเตือนท่านเรื่อง ให้ไปช่วยคนอื่นคนยากจนคนอื่น ถวายให้คนนี้สิท่านมีเงินอยู่ 3,000 พระเจ้าบอก 2,000 โอนให้คนนี้เลย เสกพระเจ้า พระวาทะเข้ามาในชีวิตของท่านถูกพระคัมภีร์แน่นอนจงช่วยเหลือคนอื่นที่เป็นพี่น้องของท่านอย่าคิดถึงวันพรุ่งนี้เสร็จอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ท่านนี้นะครับพอเชิญครับแล้วท่านก็ก้มหัวต่ำลงก็เชิญพระวาทะเข้ามาเรื่องนี้ครับ พอเข้ามาในบ้านนะครับท่านเอาขา ขัดพระวาทะล้มลงหน้าบ้าน เข้าไม่ถึงบ้านสักที อย่าเลยพรุ่งนี้มีเรื่องต้องทำตั้งเยอะต้องใช้ตังค์อีกท่านไม่เคยเวลคัมดีๆท่านไม่เคยต้อนรับพระวิญญาณอย่างอบอุ่นไม่เคยต้อนรับพระวาทะให้ดำรงอยู่ในตัวท่าน พี่น้องเอเมนไหมถ้าพระองค์ได้อยู่อย่างเหมือนแม่ไก่นะครับเวลาท่านเลี้ยงดูดีๆท่านให้อาหารดีๆนะครับก็จะเริ่มกินเริ่มมีความอบอุ่นสบายใจอยู่ในฟาร์มก็จะค่อยๆผลิตไข่ออกมาทีละลูก2ลูกลูก2ลูกลูก2ลูกไปมาท่านก็มีไข่กินทั้งวันทั้งคืนไข่สดตอกมาปุ๊บเจาะทอดเลยนี่นะครับไม่มีอะไรสดกว่านี้อีกแล้ว เดี๋ยวแม่จะเอาไก่วางข้างบนนะครับแล้วทำให้ท่อมันลางมาปุ๊บนะครับไข่ไหลลงมาที่กระทะเลย นะครับมันก็เป็นไข่สดจริงๆนะฮะท่านก็ได้กินไข่สดจริงๆหมายความว่าไงครับถ้าท่านเป็นคนที่มีสันติสุขในใจชีวิตจิตวิญญาณท่านมัน rich นะครับท่านมีความชื่นบานในจิตวิญญาณนี้นะครับท่านจะแสดงออกมาทั้งเป็นการบทเพลงสรรเสริญขอบพระคุณจากใจถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าและแน่นอนครับพระพรที่เต็มล้นด้วยความมั่งคั่งพระคัมภีร์ใช้คำว่า billionaire ในฝ่ายวิญญาณนี้นะครับจะส่งผลทางกายภาพและจิตใจส่งผลจิตใจทำให้ร่าเริงและส่งผลทางกายภาพทำให้ธุรกิจการงานเศรษฐกิจท่านดีขึ้นไม่มีทางลัดไม่ได้มีใครสามารถเอาจากสถาน3วันแล้วพระเจ้าจะอวยพรไม่มีครับเรื่องสำคัญหลักๆคือการเชื่อฟัง พี่น้องฟังดีนะครับถ้าท่านไม่เคยเวลคัมพระวิญญาณแบบนี้นะครับยากมากเลยที่พระเจ้าจะอวยพรท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับไม่มีทางลัดมันก็เรื่องเดิมๆนะฮะพูดไปก็ซ้ำๆเดิมๆเรื่องไปเรื่องเดิมๆก็เรื่องที่ท่านไม่เคยเชื่อฟัง อาจจะผ่านมาแล้ว2ปีท่านยังกลายเป็นเด็กน้อยฝ่ายวิญญาณเลยเพราะบางเรื่องไม่เคยทำเลย ท่านหลบตัวอยู่ในฝูงชนจำนวนมาก แล้วก็ดูคริสตจักรก็ดูเติบโตมีพระพรมากมายแต่มันมีจุดดำเว้นไปตรงตัวท่านมันไม่มีแสงสว่างลงมาบนชีวิตของท่านเพราะท่านไม่เคยเชื่อฟังพระเจ้าเลยพระพรเป็นเรื่องส่วนบุคคล มันไม่เกี่ยวบทเราพระเจ้าอวยพรมากมายเต็มไปหมดถ้าผมไม่เชื่อฟังบางเรื่องพระเจ้าก็เว้นผมไม่เหมือนกัน พี่น้องมันเป็นเรื่องส่วนตัว คิดให้ดีๆว่าจะเอายังไงในชีวิตกันแน่ในชีวิตก็มีชีวิตเดียววันหนึ่งนะครับผมจำได้ตอนที่พยายามจะต้องกระโดดหอกระโดด สักอย่างผมไปที่ดูไบนะครับแล้วก็มีสไลเดอร์เปลี่ยนชีวิตพอสไลด์ไปปุ๊บนี่นะครับมันจะทะลุผ่านเป็น90องศาเหมือนตกเหวเลยนะครับ แล้วเกือบ70องศานะครับแล้วมีตัวกันแล้วผมก็ทะลุผ่านไปข้างล่างนี่นะครับจะเป็นปลาฉลามแล้วก็ทะลุไป แล้วก็ไปออกอีกฝั่งหนึ่ง นะครับบางคนกรี๊ดร้องเสียงหลงเลยนะครับแล้วมันในที่สุดมันก็ถึงตาผมผมก็มีแค่เลือกได้ว่าผมจะทำหรือผมจะไม่ทำ แต่ผมก็นั่งคิดว่าชีวิตเรามีชีวิตเดียวจะไปกลัวอะไร ถ้าตายพระเจ้าก็รับไปนะครับผมก็ไม่ตายอยู่แล้วนะผมรู้พระเจ้าต้องใช้ทำอย่างอื่นนี้ครับผมก็ลงไปในปุ๊บนะมันก็วืบเป็นความรู้สึกวืบวืบวืบผมวืบลงไป ในสไลเดอร์สูงๆนี่นะครับผมตัวทะลุไปปุ๊บนะครับผมพุ่งไปตามถ้ำใต้น้ำนะครับแล้วผมผ่านปลาฉลามจำนวนมากข้างๆมันคงไม่ค่อยสนใจผมนะครับเพราะผมอาจจะกินยากนิดนึงนะครับแล้วผมก็ทะลุไปนะครับความรู้สึกผมมันได้ทำอะไรบางอย่างในชีวิตไปบางเรื่องพี่น้องฟังดีนะครับบางเรื่องพระเจ้านะครับเรียกท่านมา5ครั้ง6ครั้ง7ครั้งนะครับท่านต้องเปิดประตูต้อนรับพระวจนะเข้ามาอยู่ในตัวท่าน ท่านต้องเชื่อฟังง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับใครๆก็อยากรวย แต่วิธีที่จะรวยเนี่ยท่านไม่อยากทำใครๆก็อยากชื่นบานแต่วิธีทำให้ชื่นบานกลับไม่อยากทำมันสู้กันไงมันต้องต่อยข้างให้มันคว่ำในภาษาเดิมของการทุบตีเนื้อหนังนะครับเป็นภาพของการทุบตีสิ่งที่เป็นความคิด แนวทางเดิมๆของท่านจนเขียวช้ำ ทุบให้มันช้ำทุบให้มันเขียวทุบให้มันอยู่มือทุบให้มันไม่กล้าหือตบหน้ามันซ้ายมันขวามันซ้ายมันขวามันจนมันยินยอมอยู่ภายใต้ชีวิตของท่าน ท่านควบคุมมันได้มันหือกับท่านไม่ได้ถ้ามาเรื่องนี้ทีไรนะท่านตบมันตบมันจนมันช้ำพอถึงเวลามันจะพูดเสียงว่าอย่าทำโอ้ไม่เอาก็ได้ นะครับรู้สึกมีไอแหลมด้วยไหมนะฮะ ภาคไอแหลมมีไก่มีอะไรมุกอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะมดอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคผมได้จบตรงนี้แค่นี้นะครับก็สั้นๆจริงๆนะครับก็อยากหนุนน้ำใจนะครับ ให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านให้อยู่เป็น Welcome Home นะครับพระองค์สามารถพระวจนะเรื่องนี้จะอยู่ในใจท่านไม่ถูกดีดออกไป พี่น้องฟังดีนะครับทำบาปนะครับล่วงประเวณี โกงเงินชาวบ้านนะครับโกหก นิสัยแย่ๆพวกนี้นะครับท่านต้องให้พระวจนะพระเจ้ามาล้างชีวิตท่านจริงๆพี่น้องฟังดีนะครับ บางคนนี่นะครับ เมื่อกี้ตอนก่อนลงมาพระวิญญาณพูดกับผมเรื่องนึงนะครับบอกว่า มีเรื่องนึงนะครับ คนบางคนเนี่ยหลงทางอยู่ในกรุงเทพ พี่น้องฟังดีนะครับ สมมุติท่านมาจาก ต่างประเทศนี้นะครับแล้วท่านไม่รู้จักทางนี้นะครับแล้วท่านเข้ามาในกรุงเทพนี้นะครับ แล้วก็มีคำสั่งแรกบอกท่านว่าไปแถว สุขุมวิทแล้วกันไปสุขุมวิท แต่ท่านเนี่ยตัดสินใจไม่เชื่อฟังว่าจะไปสุขุมวิท ท่านปฏิเสธคำสั่งแรกคือไปสุขุมวิท ท่านไม่ได้เข้ามาในเมืองท่านออกไปเส้นแล้วท่านก็ไม่ไปท่านก็แล้วสุดท้ายนี้นะครับพระเจ้าให้ภาพผมคนหนึ่งว่าพอคนปฏิเสธไปสุขุมวิทนะครับไม่มีคำแนะนำอื่นต่อไป ให้คนนี้รู้ว่าควรจะไปที่ไหนต่อ แต่เขาเนี่ยก็พยายามเปิดแผนที่แล้วก็หาชื่อโรงแรมแล้วพยายามจิ้มและพยายามวนไปให้ถูก ชีวิตท่านนี้นะครับเวลาท่านไม่ตัดสินใจเชื่อฟังบางเรื่องเล็กๆเป็นบางเรื่องนี้นะครับพระเจ้านะครับหยุดเสียงที่จะนำทางชีวิตท่าน พระเจ้าบอกอับราฮัมว่าจงไปที่ภูเขาที่จะบอกให้กับเจ้าแต่อับราฮัมไม่ยอมออกจากบ้านแล้วก็อยู่ดีก็หาทางจะไปถึงดินแดนพระสัญญาของพระเจ้าผมมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะไงไหมครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังอันแรกพระเจ้าก็เลยไม่บอกไกด์ไลน์ครั้งที่สองคนบางคนนี่นะครับวนเวียนอยู่กับการไม่เชื่อฟังครั้งแรกแล้วก็คิดว่าทำไมพระเจ้าไม่นำเขาทำไมไปไม่ถึงไปที่นี่ก็ผิดที่นี่ก็โดนไล่ที่นี่ก็ไม่มีที่พักเพราะไม่ได้จองเอาไว้เลยหมายความว่าไงครับท่านต้องกลับมาเชื่อฟังบางเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าท่านกลับใจวันนี้พระวิญญาณจะบอกท่านก็ได้ว่าไปสุขุมวิท แล้วพระองค์จะไปที่ไหนพระองค์นำเนี่ยร้องห่มร้องไห้ขี้มูกแตกพระเจ้าบอกแล้วแต่ไม่ฟังไงไม่เคยเชื่อฟังเลยบางเรื่องนะครับถ้าท่านเชื่อฟังว่าไปสุขุมวิทก่อนพระองค์จะบอกว่าไปสุขุมวิท22สุขุมวิท22เข้ามาในซอย500เมตรอยู่ขวามือตึกสีแดง แต่ท่านต้องไปสุขุมวิทก่อนแล้วพระเจ้าจะบอกไปสุขุมวิท22ก็ถึงจะนำไปถึงมันเป็นลักษณะการทรงนำของพระวิญญาณอยู่แล้วไปอ่านพระคัมภีร์ได้เลยนะครับอับราฮัมก็นำแบบนี้ ใครอีกครับ ฟิลิปก็นำแบบนี้ไปถนนทางนี้แล้วก็บอกไปเจอคนนี้ พระเจ้านำแบบนี้ทั้งนั้นเลยนำให้เชื่อฟังก่อน จะบอกให้รู้ทีหลังถ้าทำตามก่อนอันแรก แต่หลายคนนี่นะครับไม่เคยเชื่อฟังไม่บางเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เคยเชื่อฟังเลยนะครับแล้วท่านก็เป็นคริสเตียนอยู่ในวังวนของการที่พระเจ้าไม่ได้นำก็จะนำได้ไงเรื่องนี้ไม่เชื่อฟังเลย พี่น้องมันการติดตามพระเจ้านะครับเป็นเรื่องจริงจังเพราะมันไปถึงขุมทรัพย์ใหญ่โตบนสวรรค์ มันไม่มีทางลัดมันไม่มีทางที่ท่านจะสามารถมาเป็นคริสเตียนเท่ๆอยู่ในโบสถ์มาโชว์หน้าวันจัดโบสถ์หรือว่าผมไม่ได้ว่าท่านนะครับพี่น้องน่ารักมากมาดีมากๆโชว์หน้าวันจัดโบสถ์โชว์หน้าวันอาทิตย์โชว์หน้ากลุ่มแคร์ท่านกลับไปท่านก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องที่พระเจ้าสั่งท่าน มันไม่มีใครได้แต่ฟังดีนะครับ คนบางคนเมื่อเวลาผ่านไป3ปี5ปีจะโชว์ความชัดเจนเลยว่าชีวิตไม่ไปถึงไหน มันจะชัดเจนมากเลยชาวบ้านชาวช่องนี่นะครับพระพรเต็มล้นลูกหลานรับการอวยพรการงานดีกิจการรุ่งเรืองแต่ชีวิตท่านนี่นะครับจนเหมือนเดิมเป็นคริสเตียน10บาท100บาท มันก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าพระเจ้าสอนให้ท่านยำเกรงพ่อแม่ท่านนะครับท่านก็ต้องยำเกรง ท่านต้องเงียบปากท่านครับเวลามีเรื่องอะไรที่ไม่พอใจท่านบ่นไม่ได้บางคนเป็นคริสเตียนชอบบ่นบางคนเป็นคริสเตียนชอบนินทาก็ทำไปสิครับชีวิตท่านมันจะไปถึงไหนไง มันง่ายๆเลย basic กลับมา back to basic ไม่มีเคล็ดลับไม่มีความรู้ใหม่ๆที่มัน show up ขึ้นมาแล้วท่านโอ้ฉันถึงเคล็ดลับที่ฉันไม่เคยรู้อาจารย์เทศน์มันดีมากเลยแต่พระเจ้าบอกว่าเรื่องนี้มันก็ดีแต่เรื่องเก่าจัดการหรือยัง กลับไปเคลียร์ mess ในชีวิตของท่านซะเคลียร์โต๊ะท่านซะโต๊ะทำงานที่รกๆบัญชีที่ไม่เคย up ห้องที่สกปรกมันสะท้อนถึงชีวิตที่ไม่เคยถูกจัดระเบียบ ทำไมรู้ไหมครับจิตวิญญาณมันลุงลังไงชีวิตส่วนตัวมันก็เลยลุงลัง พี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องต้องจัดการจริงๆไม่งั้นท่านจะไปไม่ถึงคานาอันเท่าไหร่ มันก็จะ stuck อยู่ที่ถิ่นทุรกันดารเนี่ยวนไปเรื่อยๆทนไปเรื่อยๆชีวิตไม่ไปถึงไหนท่านจะพูดยังไงท่านจะดูดียังไงท่านจะยังไงก็ตามนะครับฟังดีนะครับวันสุดท้ายนะครับ มันจะไม่มีใคร สามารถแก้ตัวหรือว่ามีข้อแก้ตัวกับพระเจ้าได้เลยสุดท้ายนะครับพระเจ้าจะถามท่านว่าของประทานที่ให้ท่านท่านเอาไปทำอะไร พระเจ้าจะถามท่านจริงๆเลยบางเรื่องเนี่ยที่ท่านไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยนะครับบางเรื่องมันยากผมเข้าใจแต่ฟังดีนะครับ คิดซะว่าท่านอยู่ตรงหน้าสไลเดอร์ มีแค่โดด กับเดินกลับไปเลย ยังไงกระโดดก็โดดซะ มันไม่ตายหรอกพระเจ้ารับอยู่ พี่น้องเอเมนไหมครับ ถ้าวันนี้ต้องถวาย10ลดนะครับชีวิตนี้ไม่เคยโกงพระเจ้ามาตลอดชีวิตนี้นะครับอย่าไปคิดเยอะเลยฮะไอ้ที่มีมันก็ไม่พออยู่แล้ว ผมรับประกันไอ้คนที่ไม่ถวายไอ้ที่มีมันก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วถวายไปเถอะ ยังไงก็ไม่พออยู่แล้ว พี่น้องก็จะไปกระโดดไปเลย